สวัสดีค่ะแบบช่องเบอร์รี่คริสต์มาสวันนี้ค่ะเราก็มาสอนสักลายด้วยปากกานะคะวันนี้ค่ะที่จะอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดูอะไรนะคะ
อ๋อพันปีปี
ตอนนี้เก้าโมงวันนี้นะคะเราก็มาสอนเอาวาดรูปนะคะใครไม่ชอบก็ลบออกได้ง่ายๆเนาะต้องมีครบสินี่หัวใจปะค่ะเออเออเออไม่ได้โอ้ใส่นี่นี้แบบนี้จะว่ารูปอะไรก็ดูกันเองอ่าปูปังชีดาชิดันดันดันละคุกีนี่นะคะดูเอาเองนี่ฉันชอบเธอถ้าใครไม่ชอบนะคะก็ต้องมีสำลีแป้งมีสำลีมีแป้งก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะก็น้ำเกลือเจลนะคะก็มามาดูกันเขาทำยังไงเอาสำลีออกมานี่นะคะใช้แป้งใส่ตรงลายเราถ้าลายเล็กก็ใส่นิดเดียวถ้าลายใหญ่ก็ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ
เออเชียวถ้าเขียวรีบเขียวเบิด
นี่นะคะ
แล้วก็ห้อง
นี่ก็จะไม่ออกเนาะก็ต้องใส่นี่นะคะก็เป็นนะคะนี่ก็ใส่ในสำลีโอเคเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาถูนะอย่างนี้เลยถูแดงก็ได้นี่ทุกคนก็นี้นะคะสีค่ะเดี๋ยวเราก็มาล้างด้วยเจลอีกนะคะเพราะว่าน้ำเกลือก็ไม่ค่อยออกเนาะก็เราจะบีบใส่นี่โอ้เยอะมากไม่เอาไม่เอาถูมือก่อน ถูมือเอานะคือมือก่อนนะคะ ไม่งั้นมันหลงอ่ะ ก็คนมันหลงนี่ ก็นี่นะคะก็ออกแล้ว นี่ค่ะก็คือคราบเจ กินตกตะลึงเลยอ่ะ โอเคนะคะ ก็
เอากินแม่แต่จะกินซ่าให้ดูก่อน
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย